วันนี้นะคะป้าวินนี่จะทำ lingonsylt นะคะ ทำ lingonberry แยมนะคะ ซึ่งป้าวินนี่ไปเก็บมา มันก็มีลูกดิบอยู่ด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไร มันก็จะทำให้เป็นรสเปรี้ยวนะคะ นี่ก็คือ10ถ้วยตวงนะคะ ที่ป้าวินนี่ตวง10ถ้วยตวงประมาณนี้10ถ้วยตวงนะคะทุกคน เดซิลิตรนะคะ แล้วป้าก็จะใช้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลธรรมดานะคะ น้ำตาล strösocker นะคะ ภาษาสวีเดนนะคะ น้ำตาลทรายขาวธรรมดา5ถ้วยตวงนะคะ ซึ่งจะไม่ใช้น้ำตาลจนเยอะเกินไป มันจะหวานเกินไปนะคะ ก็ เอา ลูกลิงง่อนไปตั้งไฟ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ไม่แรงเกินไป แล้วพอมัน เริ่มมีน้ำ ฉอดแฉะออกมาแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ต้องรอก่อน ทุกคนแป๊บเดียวนะคะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ น้ำของ ผลไม้ลิงงอนเนี่ยนะคะ มันก็จะ ออกมาแล้วนะคะ โดยที่ไม่ใส่น้ำเพิ่มนะคะ ทีนี้ต้องรอให้มันสุก ทุกตัวเบอร์รี่ก่อนนะคะ ทุกตัวผลไม้ก่อนถึงใส่น้ำตาลนะคะ อย่าเพิ่งไปใส่น้ำตาลตอนแรกนะคะ คอยช้อนฟองออกนะคะ ถ้ามีฟองนะคะ ตอนนี้ก็ ช้อนฟองออกนะคะ ช้อนฟองที่มันออกมาแบบนี้นะคะ ออกไป นะ แล้วก็ตอนนี้มันก็ ใส่น้ำตาลได้แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลได้แล้ว ห้านะคะห้าถ้วยตวงแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ เรามาดูกันนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ขวดไว้ในภาชนะที่เรา ล้างด้วยน้ำร้อน แล้วก็ แค่นั้นก็เสร็จแล้วนะคะ <laughs> วัดชับ และนั่นก็เป็นแยมลิงง่อนนะคะ ที่ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็เก็บได้นานนะคะ โดยไม่ต้องใช้สารกันบูดนะคะ เก็บในตู้เย็นนะคะ แล้วก็ ถ้าชอบวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์แล้วก็เขียนคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ